I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ฮัลโหล สบายดี มาพบกับสำอาง channel สำหรับมื้อนี้สำอางจะพาหมู่เพื่อนทุกท่านเนาะไปเฮ็ดน้ำหมี่กะทินำกันเนาะ บ่ฮู้ว่าหมี่กะทิ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเคยกินกันหรือบ่เนาะ อันนี้อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าหมี่กะทิ
Okay.
ฉะนั้นเฮาจะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันว่าเพิ่นจะมีอุปกรณ์อิหยังแหน่ในการกะเกียมเฮ็ดหมี่กะทิ และเพิ่นจะเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแล้วและมันสิเป็นจั่งใดเจ้า ไปเบิ่งกันเลย
เนื้อจ้า มีผักหมากหุ่ง
สำหรับตอนนี้เฮาจะมาเริ่มต้นสำหรับการกะเกียมเครื่องปรุง มีรสดี กะปิ แป้งนัว น้ำตาล ปลา ผักบั่ว ผักเทียม มะพร้าว ข่า ขี้หูด พี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็ไปเลย สำหรับตอนนี้แม่นเฮาเกียมมะพร้าวเนาะ ก็คือการนำเอามะพร้าวมาปอก เพราะมื้อนี้เฮาจะนำใช้มะพร้าวสดเนาะ เพราะเฮาจะกินกะทิสดๆ จากต้นเลยก็ว่าได้เนาะ เพิ่นว่า เพราะว่าเฮาจะนำใช้ เขาเอิ้นว่าสิ่งที่อยู่อ้อมตัวเฮาที่มีอยู่ในธรรมชาติ คือว่าที่เฮาปลูกเองก็คือมะพร้าวธรรมชาติที่เฮาปลูกเองในบ้านเฮาเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อหมากกะทิกล่องหรือว่ากะทิที่เพิ่นคั้นแล้ว แต่ว่าเฮาจะนำมาคั้นสดๆ แบบว่าเป็นมะพร้าวที่เฮาได้จากครัวเรือน หลังจากปอกแล้วเฮาก็จะมาผ่าเคิ่งเนาะ ก็จะเห็นได้ว่ามะพร้าวนี่ทางในมันก็ขาวงามสะอาดดี หลังจากนั้นเฮาก็จะมาเฮ็ดการเซาะ เซาะ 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 หรือภาษาลาวว่าขูดนั่นเองเนาะ ขูดเอาเนื้อมะพร้าวทางในมันน่ะเนาะพี่น้อง ขนวนมันทางในมันเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ขูดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนว่ามันหมดมะพร้าวในข้างสำอางนั่นแหละ <laughs> เจ้า หลังจากขูดได้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็นำเอากะทินั้นมาใส่น้ำ ทำอิดเฮาจะคั้นเอาน้ำหน้ากะทิซะก่อนเนาะ ก็คือเอาน้ำกะทิทำอิดที่เฮาคั้นนั้นไปเฮ็ดน้ำหน้ากะทิพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็คั้น สำหรับปริมาณน้ำเฮาใส่มื้อนี้แม่น 5 ลิตรพี่น้อง เฮาใส่อยู่ 5 ลิตร แล้วเฮาก็คั้นไปเรื่อยๆ จนเฮาพอใจว่า มันพอแหละเนาะ มันหมดน้ำที่เฮาจะคั้นแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการที่เฮาคั้นมาแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็จะไปเกียม ຕອນນີ້ແມ່ນເຮົາຊອຍຫົວຂ່າເນາະ ເຮົາຈະຊອຍເປັນຕອນບາງໆ ແລ້ວກະເປັນບາງໆໄວ້ເນາະ ສຳລັບຫົວຂ່າ. ອັນນີ້ຄືການກະກຽມ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາก็จะมาเกียมหม้อต้มปลาพี่น้อง ใส่อยู่ประมาณ 1 ลิตร แล้วเฮาก็ค้างหม้อให้มันเดือด หลังจากนั้นเฮาก็ไปคั่วปลา คั่วปลาแล้วแหละ หลังจากคั่วแล้ว สำหรับปลาที่ใช้ในมื้อนี้แม่นเฮาใช้ปลานิล 3 โลพี่น้อง ปลานิล 3 โลแหละ เฮาก็จะค้างหม้อไว้ หลังจากนั้นเฮาก็เอาปลาลง พอฝดแล้วเอาปลาลง ใส่หัวข่า ใส่เกลือ ปลาแดกนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือบางคนก็ใส่หัวสิไคนำก็ได้ บ่เป็นหยัง แล้วเฮาก็ต้มไปจนมันฟด จนว่าปลามันเปื่อย หลังจากปลาเปื่อยแล้ว เฮาก็มาใบ้ก้างออก แยกออกเนื้อปลากับก้างแล้วแหละ เฮาก็ได้เนื้อปลาแล้ว เฮาก็มาตำ ตำอีกหน่อยหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะได้ลักษณะนี้ ประมาณนี้ หลังจากการตำปลา และตอนนี้เฮาก็มากะเกียมกระเทียมกับหอมบั่วนั่นเอง ก็คือนำเอากระเทียมนำมาตำเนาะ สำหรับหอมบั่วแม่นเฮาจะซอยเป็นตอนบางๆ หลังจากได้แล้ว เฮาก็นำเอาหม้อมาค้างไว้เนาะ และนำเอากะทิมาตั้ง และเพื่อเฮาจะมาเคี่ยวน้ำหน้ามันให้มันเป็นหน้าขึ้นมา ก็คือแบบให้มันมีสีสันสวยงาม ตอนนี้เฮาจะใส่พริกแกงหนึ่งถุงลงไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็จะมาตีพริกแกงเนี่ยให้มันแตก เพื่อให้มันเป็นน้ำหน้าขึ้นมา เฮาก็จะตีคนๆไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาจะนำเอากระเทียมที่เฮาตำแล้วมาใส่ในหน้ากะทิ เดี๋ยวจะเคี่ยวให้มันหอม กระเทียมลงไป หลังจากนั้นเอาหอมบั่วลงไป แล้วเฮาก็จะเคี่ยว เคี่ยวเนาะ คนๆ แล้วก็เคี่ยวไป สำหรับไฟในหม้อ น้ำหน้าแม่นเฮาจะบ่เฮ็ดไฟแฮงเนาะ เฮาจะเฮ็ดไฟอ่อนๆ ให้มันค่อยๆฟดไปจั่งซี้พี่น้อง ก็เฮ็ดไฟอ่อนๆ ให้มัน ຄ່ອຍໆຄົນໄປເນາະ ມັนก็จะกดบล็อกๆๆๆๆไปจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรเนาะของไผแต่ละคนว่า ไผมีสูตรหยัง ไผเฮ็ดหยัง อิหยังต่างๆเนาะ มันก็บ่ตายตัวสำหรับสูตรแม่นผู้ใดมักจั่งใดก็เฮาก็เฮ็ด เพราะว่าแต่ละคนก็มีเทคนิค มีการเฮ็ดเป็นของไผของลาวเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็นำเอากะทิมาค้างขึ้นเตาไว้เพื่อจะให้มันฮ้อน อันนี้เป็นกะทิที่เฮาคั้นแล้ว แล้วเฮาจะมาตั้งเป็นไฟเพื่อให้น้ำมันฮ้อนเนาะ ตัวนี้เป็นกะทิหม้อที่เฮาจะเฮ็ดน้ำกะทิ และสำหรับอันนี้แม่นเป็นหน้ากะทิเด้พี่น้อง มันกำลังจะได้แล้วเนาะ มันกำลังเริ่มบกและกลิ่นหอมเตะดังชุยๆ <laughs> กลิ่นหอมเตะดังมาแล้วพี่น้อง และมันก็ค่อยๆจะมีอันน่ะ น้ำมันมะพร้าวอันฟูขึ้นมาเนาะ มันจะเฮ็ดให้เป็นสีแบบนี้เด้ สีมันจะอันน่ะ สีเหลืองอ่อยๆ แต่ตอนนี้เฮาก็บ่ได้เคี่ยวหลายปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะใช้เวลาโดนกว่านี้ได้เนาะ ถ้าผู้ใดที่ดุเคี่ยวก็แม่นเคี่ยวจนว่ามันแห้งๆ หอมๆ อันนี้อร่อย และสำหรับตอนนี้เฮาก็จะมาปรุงน้ำกะทิ ทำอิดแม่นใส่แป้งนัว ใส่ลงไปแล้ว ใส่น้ำตาล และเฮาก็จะใส่กะปิที่เฮาตีไว้เนาะ กะปิที่เฮาตีไว้ นี่ถอกลงไปแล้ว คน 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 แล้วก็ตอนนี้เฮาก็จะใส่น้ำปลาแดกเนาะ เป็นน้ำปลาแดกสูตรที่บ้าน สูตรเฮือนพี่น้อง <laughs> เป็นสูตรที่เฮือนสำอางเองแหละพี่น้อง ปลาแดกเฮ็ดเอง ตัวนี้บ่ได้ซื้อเด้อ เพราะแต่ละปีเฮาก็ได้ไปนั่น
ปลาแดก
น้ำปลาแดก โอ้ ใส่เทลงไปแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็คน คน แล้วก็เคี่ยวไฟ ใส่ลงไป หลังจากปรุงแล้ว ถือว่าซิมเบิ่ง แล้วเฮาก็จะมาเอาเนื้อปลาที่เฮาตำนั่นเนาะ ลงไปในหม้อ เอาเนื้อปลาที่ตำนั่นลงไปในหม้อ ตอนนี้เฮากำลังเกียมเนาะ ก่อนเฮาจะเทลง เพราะว่าก่อนเฮาจะเทลง เฮาต้องเอาน้ำอันน่ะมาใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าจะให้มันตีใส่ถ้วยแล้วแหละ เพราะว่าเวลาเฮาตำแล้วมันจะเหนียว เนื้อปลามันจะติดกันเนาะ และก่อนเฮาจะเทลงหม้อ เฮาก็เอาน้ำฮ้อนๆในหม้อหั้นตักขึ้นมา แล้วก็เฮาก็เฮ็ดยอกๆๆๆ ให้เนื้อปลามันแตกโตออกจากกันนี่ แบบประมาณนี้ แล้วเฮาก็ถอกลงหม้อนั่นเอง ลงไปแล้ว หลังจากนั้น หลังจากเฮาเคี่ยวได้เรียบร้อยแล้ว หน้ากะทิ อู้ สีสันสวยงาม หอมเตะดังแล้วพี่น้อง เฮ็ดน้ำลายแตก เฮาก็จะถอกลงไป ถอกลงไปแล้วพี่น้อง อู้ ว้าว นี่ เรียบร้อย ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการเฮ็ดน้ำหมี่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กะเฮาก็จะเฮ็ดแบบว่าสูตรบ้านๆ แบบเฮานั่นแหละเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มีอันน่ะ เขาเอิ้นว่าสูตรเคล็ดลอกเคล็ดลับเพียงดอกเนาะ เฮาก็ได้เฮียนมาจากการสังเกตการเบิ่งเนาะ ในการเฮ็ดแต่ละบ่อนกะนำมาเป็นบทเรียน แล้วเฮาก็จะมาลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆ เทื่อว่า มันแซ่บมันอิหยัง เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้เนาะ หลายคนกะสำอางเฮ็ดให้แน่เนาะ กะบางเทื่อกะผิดพลาด กะขอโทษนำหลาย เพราะว่าอิงใส่ประสบการณ์เฮากะยังบ่สูงเนาะ ในการเฮ็ดหมี่กะทินี่กะเฮาต้องได้มีสติหลายเติบหั้นแหละเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาเกียมผัก ก็มีหมากหุ่ง มีอันน่ะ กะหล่ำ มีหอมเสริมซี้เนาะ ซอยๆ เรียบร้อย
แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว
หลังจากนั้นตอนนี้เฮาแล้วเรียบร้อย เฮาก็จะมาลองซีมเบิ่งว่ามันจะแซ่บส่ำใด
แล้วแล้วพี่น้อง หมี่กะทิเด้อพี่น้องเด้อ นี่ๆๆๆ แล้ว เฮามาซีมนำกันพี่น้อง ซีมกันก่อน มื้อนี้เฮ็ดเมื่อยแล้ว
A few moments later.
ซีม ซีม ซีม
อยู่เฮือนนั่นแหละ กูลืม
ซีม จางบ่ กัดกะปิพร้อมพี่น้อง หมากพริกหวานหวาน พวกคุณอย่าพูดกันค่ะ แซ่บหลาย กัดกะปิค่ะ
Okay.
หมากถั่วอัน
ตัวให้แม่หั่นใส่ถุงยางก็ได้
หมากถั่วซอยเมิดบ่หมอ
เบิดแล้วจ้า ถั่วซ้ำอะ ซอยจนหมด
บอกว่าหมอ
เอาว่าคันมีมือที่สองแวบๆ มา
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เฮาเห็นอิหยังแวบๆ เมื่อกี้นี่
ป้า เหือ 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 หมากพริกใช่ป่ะ บ่ได้เผ็ดอีหลีอะรอบ่ หมากละคำ เอาบ่ได้เผ็ดป้า
หอมเดือดอ่อนๆ ไปแล้วบ่ มาดู ช่างเราได้คงในกระตาเราค่ะ มันได้แมงวันฮะหอมเดือดอ่อนๆ
เหือ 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 หมากพริกใช่ป่ะ บ่ได้เผ็ดอีหลีอะรอบ่ หมากละคำ เอาบ่ได้เผ็ด
ไปแล้วบ่ มาดู ช่างเราได้คงในกระตาเราค่ะ มันได้แมงวันฮะ
เหือพี่น้องเหือ อุ้ย <laughs> ไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้
อ่าน
อืม
ไม่ โอ้ย
อัน อิงตาม
มันแทงมากับอันนี้เออเบิร์ด
อืม200อันนี้ฮะ คันตัวยาวหัน500
ที่มันเป็นแบบบลูทูธได้
คันใดแบบแห้งดี แบบตัวบลูทูธแห้งคักนะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
แต่เสียหายแล้ว
ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำอางนี่ เป็นกำลังใจให้สำอางนี่บ๊ายบาย